ช่วงนี้เนี่ยน้ำท่วมเนาะคนประสบภัยเยอะมาก เธอก็ใจบุญ
ใช่
เธออาสาลุยน้ำไปเลย
ลุยน้ำเลยเหรอ
ใช่ เพื่อนำของอุปโภคบริโภคเนี่ยไปให้แก่ชาวบ้านที่ออกมาข้างนอกไม่ได้
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมลงน้ำเองเลยเหรออุ๊ยลงทุนมาก
ใช่ลงน้ำเองเลย ลงทุนเลยอย่างนี้เลยเนี่ยเห็นไหมเข้าไปแจกตามบ้านเลยทีนี้มันมีประเด็นดราม่าว่าทำไมคุณบุ๋มไม่นั่งเรือ
ค่ะ อ๋อ มีรูปหนึ่งใช่ไหมรูปเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่อย่างที่เห็นเลย
ทำไมคนช่วยอยู่ในน้ำทำไมคนถูกช่วยอยู่บนเรือ
ทำไมคนช่วยอยู่ในน้ำ ใช่ใครประสบภัยกันแน่
เหมือนกับว่าสงสัยเล็กๆอ้าวว่าทำไมแบบทำไมไม่นั่งเรือไปใช่ไหมคะ
ค่ะ อ่ะฉันมีคลิปให้เธอดูด้วยนะ
มีคลิปแบบฉากตอนที่แบบว่าไปช่วยใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันค่ะ
โอ้โห ทีนี้คุณบุ๋มปนัดดานะ
ขอบคุณผู้ประสบภัยนะคะที่เอาเรือมาช่วยผู้ช่วยประสบภัย
ก็บอกว่า คนทำไม่พูด คนพูดไม่ได้ทำไงอ่ะถ้าดูไลฟ์สดของเธอตลอดการทำงานของเธอเนี่ย ตอนที่ไปช่วยเหลือเนี่ย จะรู้ว่าเธอก็นั่งเรือตอนแรกน่ะแต่พอนี้ทีนี้เนี่ยมันถึงจุดที่จะว่าเออมันมีถนนกั้น
ค่ะ เออ อืม
เรือไปไม่ได้ เธอก็ต้องลงจากเรือ
เข้าใจ เพราะว่าถนนกั้นเนี่ย คือเรือมันขนไปไม่ได้อยู่แล้ว
ถูกต้องค่ะ แล้วทีนี้บางทีเนี่ยบ้านบางหลังเนี่ยอยู่ในซอกในซอยเนี่ยเรือเข้าไปไม่สะดวกอ่ะทางที่ดีเนี่ยเดินลุยลงไปเลยดีกว่า
ค่ะ โอ้โฮ แต่น้ำมันท่วมสูงมากนะพี่วูดดี้
อืม ใช่ถึงคอเลยอ่ะอ๋อทีนี้มันมีผู้ป่วยติดเตียงด้วยอ่าที่เธอเนี่ยพยายามเข้าไปช่วยเหลือ
จะถึงรั้วอยู่แล้วเออ อ๋อ ก็คือยังไงผู้ป่วยติดเตียงก็คือลุกมาไม่ได้อยู่แล้วจะนั่งเรืออะไรมาก็ไม่ได้
ใช่ค่ะเธอก็ต้อง เธอก็ต้องลุยเข้าไปเพื่อที่จะเข้าไปที่บ้านหลังนั้น
อา มันมีที่มาที่ไป
อ่าทีนี้เธอบอกอีกนะ ส่วนตัวนะ ถ้านั่งเรือได้ทุกบ้านเราก็อยากทำแบบนั้นเหมือนกันขนขนของได้เยอะ และก็ไม่เหนื่อยทีมงานด้วย แถมทำงานก็เร็วกว่าเดิมอ่ะถ้าเกิดใครเนี่ยนะ ช่วยเข้าใจเธอด้วย
อืม
ว่าเนี่ยเธอไม่ได้แบบสร้างคอนเทนต์หรือว่าอะไรนะอ้อไม่ได้แบบมาทำให้ดูเหมือนกับว่าเธอลำบากหรืออะไรอย่างนี้
ใช่ เพราะว่าคุณบุ๋มเนี่ยสวยทั้งหน้าตาแล้วก็จิตใจจริงๆ
อ้อ
คือแบบใจบุญชอบช่วยเหลืออยู่แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ ที่เธอออกมาชี้แจงเนี่ยเพราะว่าเขาเนี่ยมาชี้แจงในฐานะประธานอ๋อ
อืม ก็เลยต้องขอชี้แจงนิดนึงนะ
ค่ะ
เน้นทำไม่เน้นพูดคุณผู้ชม
เน้นทำไม่เน้นพูด
ให้เห็นดีเลยกว่าว่าทำอะไรยังไงนะคะ มีที่มาที่ไปนะ เอาเป็นว่าเคลียร์จบนะคะ ว่าเรือมันผ่านไปไม่ได้ มันมีที่มาที่ไปและมีผู้ป่วยติดเตียงด้วย